สกรอำเภอกระแสสินธุ์ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่เสริมปานาสี ทางกศนอำเภอกระแสสินนะคะ ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการจักสานตะกร้าจากก้านมะพร้าว ซึ่งแม่เสริมเป็นวิทยากรนะคะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้ กลุ่มสตรี ในอำเภอกระแสสินนะคะ ได้มีการรวมกลุ่มกัน เพื่อจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตร การจักสานตะกร้าจากก้านมะพร้าว เนื่องจากก้านมะพร้าวในอำเภอกระแสสินธุ์มีมากและเป็นวัสดุเหลือใช้ที่สามารถนำมา ทำแล้วก็ขายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ พี่มอและ ทางกศนขอสัมภาษณ์พี่หน่อยนะคะ ว่าตะกร้าใบเล็กเนี่ยค่ะ พี่มอและลงทุนเท่าไหร่คะ
ใบเล็กลงทุนห้าสิบบาท ขายขายใบละหนึ่งร้อย
ขาย ใบละหนึ่งร้อยได้ก็ได้กำไรห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาท
แล้วก็ใบใหญ่ล่ะคะ
ใบใหญ่ลงทุน หนึ่งร้อยขายร้อยเก้าสิบเก้า
ขายร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ซึ่ง สมาชิกสามารถที่จะเอาไปขายแล้วเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวไหมคะ
เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน
ประชากรที่หรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่มาเรียนนะคะ เขาสามารถที่จะทำได้วันละกี่ใบคะ ที่เขาทำเลยโดยไม่ทำอะไรอื่นเลย ประมาณวันละกี่ใบได้
วันละสามวันละสามใบ
สามใบใช่ไหมคะ
ค่ะ
สามใบนี่ก็ได้สามร้อย
สามร้อย
นะคะเออก็อยู่ได้แล้วนะคะ
และต้องขอขอบคุณทางสกร อำเภอกระแสสินธุ์ที่ให้การสนับสนุน วัสดุและอุปกรณ์ให้กับ ทางร้าน ต้องขอขอบคุณมากค่ะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ